คลิปนี้จะเป็นคลิปถอนเงินนะครับ ถอนเงินเนี่ยต้องยืนยัน Verify ที่อยู่ก่อนนะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ เดี๋ยวจะมาถอน USDT นะ จริงๆถอนไม่ยากนะครับ แต่บางคนมือใหม่ก็อาจจะถอนไม่เป็นนะ ก็ ถ้าเราอยู่หน้านี้นะครับ หน้าโปรไฟล์เห็นไหมครับ หน้านี้คือหน้าโปรไฟล์นะครับ ซ้ายบนนะครับ ให้เรามองที่ซ้ายบนคำว่า copy trading นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดปั๊บเนี่ยเราจะมีบัญชี แต่ละคนจะมีบัญชี ไม่เหมือนกันนะ ก็ถ้าเงินอยู่ในบัญชีไหนเราต้องการถอนนะครับ ให้เรากดไปที่เลือกบัญชีนั้นครับ อย่างของแอดเนี่ยก็เป็น copy trade 405037118 นะครับ ก็จิ้มไปครั้งหนึ่งครับ เขาก็จะสลับ มาให้เป็นบัญชีนี้นะครับ ก็คือเป็น copy trade ของบัญชีนี้แหละนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราสังเกตดูคำว่าสินทรัพย์นะครับ มันจะมีฝากเงินถอนเงิน นะโอนเงินเงินทุนอะไรเนี่ยครับ กดไปที่คำว่าถอนเงินนะครับ อันที่3นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วเขาจะบอกว่าบัญชีเราเป็นบัญชีหมายเลขอะไรนะครับ Copy Trading นะครับ มียอดเท่าไหร่ อย่างเช่นในบัญชีนี้มี 582 นะครับ เราก็ถอน อันนี้แล้วแต่นะ ใครจะถอนเท่าไหร่ก็ตามสะดวกนะครับ ใส่กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วก็หรือจะถอนสูงสุดเลยก็ได้แบบนี้นะครับ กดหมดเลยนะครับ แล้วกดด้านล่างสุดคำว่าดำเนินการต่อนะครับ เมื่อกดเข้าไปปั๊บเนี่ย <coughs> เขาก็จะ นำมาหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ วิธีการถอนเงินนะครับ กดที่ช่องตรงนี้นะครับ เราจะถอนเป็นรูปแบบไหนนะครับ ของแอดเนี่ยก็ถอนเป็น USDT นะครับ ก็อาจจะเลือกเป็น USDT TRC 20 ก็ได้นะครับ ปลายทางก็เป็นกระเป๋า TRC 20 นะครับ หรือเลือกเป็น USDT BEP 20 ก็ได้ ก็เป็นฝั่งของ Binance Smart Chain นะครับ ก็ในที่นี้ก็ขอเลือก BEP 20 แล้วกันนะครับ กดเข้าไปนะครับ BEP 20 เขาเลยบอกว่า ขอที่อยู่กระเป๋าหน่อยนะครับ ให้โอนไปใส่กระเป๋าอะไรนะครับเราก็มาเปิดสมมติ Binance แล้วกันนะครับเราก็ไปที่ฝั่งของ Deposit นะครับ ก็คือฝาก USDT เข้า Binance นะครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋าของ BEP 20 ให้เรากด Copy ครับ เราก็จำหัวจำท้ายนะครับ 0x นะครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหลังก็ 7039 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาหน้านี้นะครับ เรา Copy แล้วใช่ไหมครับ เราก็เอามาวาง หมายเหตุเราก็อาจจะ mark ไว้หน่อยก็ได้ว่าเป็น BN นะครับ ให้เรารู้นะครับว่าเป็น Binance นะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกครับ กดบันทึกนะครับ เมื่อกดบันทึกปั๊บเนี่ย เห็นไหมมันเป็น BP 20 ละนะครับ ถอนจากบัญชีนี้เป็นจำนวนเงินเท่านี้เขาจะเหมือนทวนให้เรา เข้าใจว่าเราจะถอนเท่าไหร่จากบัญชีไหน แล้วก็กดคำว่าส่งครับ เมื่อกดคำว่าส่งเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ ส่งมาให้ทาง SMS นะครับ 054297 นะครับ นะครับ แล้วก็กู 2FA นะครับ Authent นะครับ ก็ไปเอา 2FA มาของ Vantage นะครับ รอนิดหนึ่งนะครับรีอยู่นะครับ เนี่ยของแอดก็จะเป็นของ Vantage นะครับ 2FA เราก็สามารถ <coughs> มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ จำมานิดหนึ่งจำมานิดหนึ่ง 4140 414054 นะครับ ทีนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็คำขอนะครับ สำเร็จแล้วนะครับUSDT ก็เข้าแล้วนะครับ 582.18 นะฮะ เห็นไหมเราก็อาจจะเอามาสักบัญชีหรือของ Bitget ก็ได้ที่เราไว้แบบเก็บเงินหรือนู่นนี่นั่นนะฮะเป็นบัญชีแยกไปนะครับ นี่นะครับ ก็ถอนง่ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะครับ ไม่ถึง 1-2 วันเราก็เขียนไว้ก่อนนะครับเพื่อมันอาจจะมีช่วงช้าตอนเหมือนวันศุกร์ติดเสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยอาจจะมีช่วงช้าช่วงอะไรเงี้ยแต่ถ้าถอนวันธรรมดาจันทร์อังคารอะไรเงี้ยฮะ ก็แป๊บเดียวครับไม่เกิน 5 นาทีก็คือเข้าเลยนะครับ ที่เหลือเราก็อาจจะไปแบบP2P หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ใครอยากจะเอาเป็นเงินบาทก็อาจจะโอนเข้า Binance Thailand ก็ได้นะครับ แล้วก็ไป cash เป็นเงินบาท คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ สวัสดีครับ